สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 289 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญพระแก้วมรกตปี 2525 ฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว กรุงเทพ เนื้อทองแดงรมดำปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยสวยเดิมนะคะ เหรียญดีพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญพระแก้วมรกตนะคะ ปี 2525 สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ส่งฟรีทั่วไทย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญราษฎรศีลห้าวัดราชสโมสร จังหวัดนราธิวาส ปี 2550 เนื้อทองแดงขัดเงา กรมธนารักษ์สร้างปลุกเสก 5 พิธี 5 ภาค สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เห็นไหมคะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญราษฎรศีลห้าวัดราชสโมสรนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันจังหวัดน่าน ปี 2519 ออกวัดพระพลาชัย จังหวัดนนทบุรี เนื้อทองแดงรมดำ สภาพสวย ต่อโค้ดนะคะ สภาพสวยก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันจังหวัดน่านนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินเงินกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยสมบูรณ์หายาก สภาพสวยนะคะสวยสมบูรณ์หายากนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยมากนะคะ สำหรับพระมเหสวนเนื้อชินเงินกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะสภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่800ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาจัมโบ้เสาห้าหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์เนื้อผงฝังตะกรุดเงินคู่สภาพสวยหายากสภาพสวยหายากนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยเดิมนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงน่าเก็บน่าสะสมค่ะเห็นไหมคะฝังตะกรุดด้านล่าง2ดอกนะคะค่ะสำหรับพระปิดตาจัมโบ้เสาห้าหลวงปู่หงวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะหายากสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะบอกแล้วว่าราคาเบาๆน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พิมพ์ขี้ตาเนื้อทองผสมหล่อโบราณสภาพสวยหายากสภาพสวยหายากนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อเงินนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะเม็ดขี้ตาองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะหายากนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเสาวัดดอนย่านางจังหวัดอยุธยาปี 2550 เนื้อทองเหลืองตอกโค้ดสภาพสวยสวยเดิมค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อเสานะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือหล่อโบราณบรรจุกิ่งหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงจังหวัดเพชรบุรีสภาพสวยหายาก สภาพสวยนะคะสำหรับเสือหล่อโบราณหลวงพ่ออุ่นนะคะ บรรจุกิ่งนะคะสำหรับเสือองค์นี้นะคะ สวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเสือหล่อโบราณบรรจุกิ่งหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หนองตาโล่จังหวัดสระบุรีปี 2563 เนื้อทองแดงต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมผิววิ้งนะคะ น่าเก็บน่าบูชานะคะสวยเดิมแบบนี้ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะกับราคาเบาๆ200เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็ก หลวงปู่แพ้ววัดลางมันจังหวัดนครปฐมรุ่นกันภัยปี 2550 เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นะคะสวยเดิมนะคะ สำหรับเหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้ววัดลางมันนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อรุ่นป่าหวายหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาปี 2531 เนื้อโลหะผสมต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะนะเก็บหน้าสะสมค่ะ เห็นไหมคะสวยเดิมเลยนะคะ สำหรับรูปหล่อรุ่นป่าหวายหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อชิ้นไม่ทราบสำนักสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสม ไม่ทราบที่นะคะสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะคะแต่เก่ามากค่ะ ถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยนะคะกับพระเก่าๆเดิมๆเห็นไหมคะเก่ามากจริงๆค่ะค่ะสำหรับพระปิดตานะคะหล่อโบราณเนื้อชิ้นไม่ทราบสำนักนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปี 2547 เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ด47 ด้านหลังสภาพสวย สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุของท่านนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพปี 2513 เนื้อทองแดงรมดำ พิมพ์สี่เหลี่ยมหน้าเล็กสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะสภาพสวยมากค่ะ สำหรับเหรียญท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองปี 2518 เนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญ8รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 1,500 ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2561 เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงหลวงปู่ทวดวัดพระโคจังหวัดสงขลาปี 2505 พิมพ์เล็กสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชาค่ะ วัดพระโคนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อผงวัดพระโคนะคะจังหวัดสงขลาสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักหล่อโบราณหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อทองผสมสภาพสวย สภาพสวยนะคะเก่ามากนะคะเป็นเนื้อทองผสมนะคะเก่าจริงๆนะคะสำหรับพระนางกวักองค์นี้นะคะ เห็นไหมคะ ศิลปะสวยนะคะค่ะสำหรับนางกวักหล่อโบราณหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยมากนะคะเก่าด้วยน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชัยหลังช้างหลังสอกอปี 2535 เนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวยสภาพสวยนะคะด้านหลังก็จะเป็นสอกอค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังเป็นสอกอนะคะด้านหลังก็สวยค่ะ สวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างหลังสอกอนะคะเหรียญสวยๆเหรียญเดิมๆก็จะอยู่ที่เหรียญละ200ค่ะถ้าท่านใดรับคู่ก็จะอยู่ที่400นะคะได้หมดนะคะจะเลือกองค์ไหนก็ได้หรือรับทั้งสององค์ก็ได้นะคะสวยเดิมทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดกรุงเทพปี 2497 เนื้อทองแดงรมดำบล็อกลูกกงรางบันไดเนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชานะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนหล่อหัวงูหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อทองผสมสภาพสวยสภาพสวยนะคะเป็นหลวงพ่ออิ่มนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นแหวนหัวงูนะคะ เก่านะคะ ถ้าท่านใดชอบเก็บชอบสะสมก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับแหวนหล่อหัวงูหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะสภาพสวยวงนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะนะเก็บหน้าใช้นะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธหลังยันหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจังหวัดสมุทรสงครามเนื้อทองผสมหล่อโบราณสภาพสวยสมบูรณ์หายากน่าเก็บน่าบูชาค่ะ หล่อโบราณนะคะหายากน่าเก็บน่าบูชานะคะเก่าจริงๆค่ะ สำหรับเหรียญหล่อพระพุทธหลังยันหลวงพ่อคงนะคะสภาพสวยหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไหว้ข้างหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2500 เนื้อทองแดงรมดำบล็อกกากสภาพสวยนะเก็บหน้าสะสมนะคะ สภาพสวยนะคะเป็นบล็อกกากนะคะ แต่เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะ สำหรับเหรียญไหว้ข้างหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะวัดสวนขันนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยเดิมนะคะนะเก็บหน้าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลเวียงกาหลงจังหวัดเชียงรายเนื้อกระเบื้องเคลือบหลังยันกล่องเดิม หน้าเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมนะคะกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะพระสวยพระสมบูรณ์นะคะสวยเดิมนะคะสวยมากนะคะเป็นกระเบื้องเคลือบนะคะหลังยันนะคะ น่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงเลยนะคะค่ะสำหรับพระยอดขุนพลนะคะเวียงกาหลงสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆ250ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ